ถ้าพิจารณาจริงๆนะ หลวงตาเคยพิจารณานะ สวดมนต์ไป พิจารณาไป แผ่เมตตาไปแผ่เมตตานี่เป็นหลักเลยในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เอาเป็นหลักเลยฮะ ไม่แผ่ก็พิจารณาไม่พิจารณาก็สวด เพราะพรหมวิหารเนี่ย มันเป็นบารมี สี่ มันเป็นอนุสติทั้งสี่กองนะฮะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สี่นะฮะ <laughs> อยู่ใน40นะสี่กองอยู่ใน40นะ ลองคิดดูดิ ไม่ต้องไปเรียนหนังสือทางโลกหรอกเรียนสวดมนต์เนี่ย หลวงตาเชื่อว่าสวดมนต์เนี่ยรวยได้ฮะ แต่ไม่มีใครเชื่อหลวงตาเลย มีไม่กี่คนตอนนี้เชื่อ เริ่มชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้ว เรียนก็ไม่เรียน มีนะถ้าไม่มี ทำธุรกิจก็ไม่ต้องทำอะไรตื่นสาย สวดมนต์ฟังเสียงสวดมนต์ จ้างลูกน้องไปทำ มีหน้าที่รับทรัพย์อย่างเดียวเพราะคิดออกไง เพราะจิตเราอยู่กับพุทธมนต์ถามว่าพุทธมนต์ไม่มีอะไร ไม่มี มีทุกอย่าง ยิ่งหลวงปู่นี่นะหลวงพ่อเนี่ยท่านมีทุกอย่างเขามีทุกอย่างนะยกเว้นที่ข้ายังไม่ได้คือพุทธะแค่นี้ ลองคิดดูดิ เพียงแต่เอาจิตเราไปอยู่กับท่านแค่นั้นเอง แค่นั้นแหละ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่เนี่ยสลับหยิบไปมา จิตเราก็มีบุญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์แล้วก็อยากมีปัญญาก็อยู่กับท่าน หลวงพ่อหนูอยากมีปัญญาก็พิจารณาไปสิท่านก็จะสอนว่าเองต้องคิดอย่างงุนอย่างงี้ไปดิเวลาสวด เองก็แผ่ไปเองก็โน่นนี่นะ ถ้าเมืองหน้าและสาขา มันก็เลยไม่มีเจ้าวาดจริงๆมีแต่ผู้ดูแล <laughs> บริการที่นี่ก็มีเจ้าวาดดูแลเวลาคนเข้าเข้าออกแค่นั้นเอง คนที่มาเรียนจริงๆคือมาเรียนกับหลวงปู่มาเรียนกับจักรพรรดินะฮะ ที่ถ้ำเหมือนกัน คล้ายๆกันที่ทุกสาขาเหมือนกัน คนที่อยู่ฉลาดหน่อยรวยฮะ เพราะหลวงพ่อท่านไม่รับเงินนะ เงินท่านไม่รับ <laughs> แต่คนที่ดูแลนะเปิดตู้รับ <laughs> เดี๋ยวนี้อย่าลืมนะหลวงพ่อ มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย บอกท่านสิไม่เห็นยากตรงไหนเลยใช่ไหม บางคนยังพิจารณาไม่ออกว่าหลวงตาไปแล้วเนี่ย ใครจะช่วย คิดผิดแล้ว คิดผิด ถึงหลวงตาอยู่หลวงตาก็บอกหลวงพ่ออยู่ดีอ่ะ <laughs> ไม่ได้บอกใครเลย <laughs> หลวงพ่อช่วยเขาหน่อย ถ้าไม่ช่วยไม่ได้นะครับ เสียชื่อผมนะครับ เรียบร้อยนะพิสูจน์ได้นะฮะ ยิ่งผู้หญิงเนี่ย หลวงปู่ หนูจะเชื่อหลวงปู่ได้ไงพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง อย่าพิสูจน์มากนะเอาพอดีพอดี ประมาณนั่นแหละโอ้โหใน ความขี้เกียจหายไปหมดเลย ไม่อยู่เลย ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำ อยู่กับหลวงพ่ออย่างเดียวเราอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหาร การแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญมันบางทุกวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย เป็นคนที่พูดน้อยถ้าพูดแล้วยาวเลย ถ้าถามแล้วยาวเลย ยาวเพราะเหตุอะไร ถามปั๊บนึกถึงหลวงพ่ออยู่แล้วเนี่ยถามปั๊บสายใยหลวงพ่อก็มาที่เราปุ๊บมาที่คนถามปั๊บยาวเลย ยาวแม้กระทั่งชีวิตมันมายังไงเนาะออกมาเองด้วย สุดยอดไหม มีปัญหาอย่างเดียวอะตอนเนี้ย คือทำยังไงจะอยู่กับท่านได้ ปัญหาอย่างเดียวเลย ท่านมาที่นี่หรือมาที่สาขาทั่วไปเนี่ยถามว่าท่านทำอะไรไหม เขาให้ท่านทำอะไรไหม ไม่ให้ทำเลย ก็ให้กินนอน แล้วก็สวดมนต์นะ แล้วไม่มีใครบังคับด้วยนะ ท่านต้องบังคับตัวท่านเองท่านอยากเรียนท่านก็ต้องเรียนเอง หลวงตาไม่อยู่ ไม่อยู่ อนาคตยิ่งไม่อยู่ใหญ่เลย <laughs> กูจะไปไหนไม่รู้เลย <laughs> ไปตามใจอยากไปไหนก็ไปไง หลวงพ่อจัดการเลยนะครับ ไม่ใช่วัดผมนะครับ พุทธพรหมปันโด สาขาเชียงดาวดูนะครับเนี่ยจบเลย <laughs> ใครยังไงยังไม่สนใจ <laughs> หลวงพี่อย่าลืมนะ หลวงพี่ต้องติดต่อเองแล้วล่ะ ง่าย โคตรๆเลยจริงๆเนี่ย ไปลาวไปทำเลยทำสาขาลาวเนี่ยแม่นางลาวเนี่ย เอาองค์เดียวห้ามเอาคลื่นอื่นมารบกวนนะ ห้ามโดยเด็ดขาด เอาจริงๆพวกที่เอาคลื่นนู่นคลื่นนี่คลื่นนี่คลื่นนู่นน่ะหลวงพ่อไม่อยู่หรอก อ้าว ก็มีคนถามว่า <laughs> ก็มีคนถามหลวงพ่อว่าเอ้า หลวงพ่อถ้าหนูไม่คิดถึงหลวงพ่อหลวงพ่อจะอยู่กับหนูไหมเอ้า เองคิดถึงอะไรสิ่งนั้นก็มาที่เองแล้วแล้วข้าจะอยู่ทำไมพวกเองไม่คิดถึงข้าประมาณเนี้ย ถ้าข้าอยู่ก็คืออยู่ที่คอเองนั่นแหละ ถ้ามีรูปลักษณ์ข้าก็อยู่ในคอเองอะแต่เองไปไหนไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม คนที่ฟังทั่วโลกตอนนี้นะ ไม่ต้องสนใจหลวงตาเลย สนใจหลวงพ่อองค์เดียวเลย กับจักรพรรดิ ไม่ว่าวัดไหนทั้งนั้นนะจับเลย นึกเลย นึกบ่อยๆนะ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ไม่ใช่หลวงตาไปไหนนิมนต์นิมนต์อะไรไม่ต้องนิมนต์หลวงพ่อนิมนต์จักรพรรดิเลย พอหลวงตาแก่แล้วไปไม่ได้แล้ว <laughs> นี่พูดให้ฟังนะเนี่ย หลายๆสาขาทั่วไปสาขาใหม่ๆเนี่ยนะ อย่าไปยึดที่หลวงตานะยึดที่หลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเนี่ย ท่านไม่สึก อ้าวท่านสึกได้ไง ท่านไปแล้วไงแต่หลวงตาไม่แน่นะอาจจะสึกอยู่ <laughs> ศึกษาไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นโคตรง่ายเลย แล้วพิสูจน์ได้ด้วย ถ้าจับได้จริงๆจับท่านได้จริงๆจับจักรพรรดิได้จริงๆเบาได้จริงๆนะโอ้ อยากได้อะไรอะ อยากให้มีความเชื่อเหมือนหลวงตาไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าสัมผัสได้เนี่ยความเชื่อจะโอ้โหล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ต้องกลัวเลย พรุ่งนี้ ไม่ต้องพรุ่งนี้ให้ใครโทรศัพท์จองรถเบนซ์มาขี่ได้เลย อ้าว หลวงพ่ออยู่กับหนูจริงหรือเปล่าเนี่ยขอสิ่งนี้นี่นี่นี่ ท่านก็จะถามว่า <laughs> เอ็งนึกถึงข้าวันละกี่รอบ <laughs> ใช่ไหม เอ็งนึกถึงข้าวันละกี่รอบประมาณนี้แหละโอ้ยคุยง่ายหลวงพ่อมันคุย ไม่ยากหรอก นึกท่านก็มาแล้ว ถามท่านก็มาแล้ว ใหม่ๆมันไม่มีความรู้สึกอะไรหรอก ถ้าถามบ่อยๆถามบ่อยๆสวดมนต์ไปพิจารณาไปถามท่านเรื่อยๆไม่ได้ไปถามเรื่องคนอื่นนะอย่าไปถามเรื่อง อย่าไปเผื่อเรื่องคนอื่น <laughs> เรื่องตัวเองนี่แหละพรุ่งนี้หนูจะได้กินอะไรพิเศษไหมหลวงพ่อนะ ก็จับไข่ จับไข่พะโล้เนี่ยมันหลายวันแล้วนะ อยากกินอย่างอื่นมั่งอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย ง่ายๆไม่ยากเคยทดลองมายังเนี่ย หรือไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โหลำบากเนี่ย ฝึกมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ย10 ปีตั้งแต่สาวยัน จะสาวลงแล้วเนี่ย สาวขึ้นไม่ใช่อะไรสาวขึ้นประมาณนั้นแหละ <laughs> วันที่15
สาขาแพร่ครับ
สาขาแพร่ ไปช่วยกันหิ้วปูนก็คงจะเป็น จบ15 16นี่นะมั้ง
ครับ
เพราะถึงเสียแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หลวงพี่
ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่ครับ
ตอนนี้เขากำลังหล่ออยู่
ครับ
มันเป็นพิมพ์แรกอ่ะ มันเป็นพิมพ์แรกแล้วก็มีพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆที่สร้างหลวงตาก็ไม่ค่อยไปอยู่ที่ไหนแล้ว ส่วนใหญ่จะไปสวดมนต์ ให้คนสร้างกันมีอยู่ทีมคนสร้าง ใช่ไหม แจกไปเรื่อยๆที่นี่เขาว่าคนสร้างก็สร้างแต่หลวงตาไม่ไป ไม่ค่อยได้ดูหรอกส่วนใหญ่มานี่ก็มานอนนี่ก็มานอนสวดมนต์ มาดึกหรือมากลางวันเหอะมาต้องนอน ฟังเสียงสวด คิดอะไรไม่ออก ให้นอนสวดฟังสวดเสียงสวด แล้วท่านจะคิดออกในเรื่องราวชีวิตของท่าน จริงๆนะเนี่ย ไม่สังเกตเหรอ อยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะ ถ้าหลวงตาเมื่อยหนึ่งนอนนะ ไม่ได้สนฟ้าสนดินนะ นอนก็จะมีเตียงเนี้ย นอนสวด ถึงเวลาเขาสัพเพ